I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะ
Cannot exist without
こんにちはสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ HYUZU และในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Bright ที่จะแจกฟรีนะครับในเร็วๆนี้นะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเพราะว่ามันแจกฟรีนะครับเดี๋ยวไปรับชมในตัวเกมได้เลยครับ
รับสู่ rov
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกมนี้ผมหยิบมาเป็นไบร์ทป่านะ แล้วก็เรียบร้อยครับ มันลาก buff ผมไปเลยทุกคนไบร์ทเนี่ยช่วงต้นเกมนะครับ damage เบาเหมือนตดเลยครับ เผลอๆเนี่ยตดยังแรงกว่านะทุกคน
You meet interesting people on a rough adventure.
ก็ รีบร้อนอะไรไม่ได้ครับ ช่วงต้นเกมนี่ต้องค่อยๆเล่นนะ
ป้อมเลนมังกรของ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่า sup ผมไปไหนอะครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่สามนี้ไม่ควรมีละ โอเคมันเอากูไปแทน buff เฮ้ย sup กูอยู่ไหน ก็ช่วยๆกันรณรงค์อย่าเล่นอลิสนะครับ ตัวมันเตี้ยนะ มันเดินมาช่วยเพื่อนช้านะครับ damage ก็น้อยนิด stun ก็โดนยากๆเผลอๆในคลิปยังเดินหลบ stun อลิสได้เลยนะครับ ต้นเกมเนี่ยก็ตัวแตกไปแล้ว buff ฟ้าก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะ ก็ถ้าเป็นพวกการรีวิวสกินนะครับ ผมไม่ได้สอนเดินเกมนะทุกคน เพราะว่าตัวบางตัวเนี่ยผมก็หยิบมาเล่นเพื่อรีวิวเฉยๆนะ ไม่ได้เล่นเก่งนะครับ
Even though
แล้วช็อตนี้เนี่ย เรามาดักรอลิงนะครับ แต่เหมือนลิงเขาจะมีฮาคิสังเกตนะ ดู อารมณ์เหมือนมันกำลังจ้องโอเมนอยู่ แล้วโอเมนกูไม่รู้อีกว่าตีหลุดพุ่ม มันเยาะเย้ยอะไรเห็นไหมเนี่ย โอ้ นั่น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 เรียบร้อยทำไปทำใหม่ โอ้ ทีมเรานี่ว่าแปลกแล้วทีมเขานี่แปลกกว่าเยอะเลยครับ โอ้โห แล้วเหมือนยอนเราโดนไปอีกแล้วนะ ยังดี mage เราเก็บแหวนมาได้นะทุกคน ผมก็เคลียร์ creep นะ เดี๋ยวไปเอามังกรให้เพื่อนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาได้ไหมนะ แต่ช็อตนี้เหมือนแก๊กมัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้วนอ่ะ เกะกะขวางโลกครับ ต้องกำจัดทิ้ง เดี๋ยวเราตี object เสร็จเนี่ยก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ แต่ว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แวนนี่ ค่อนข้างห้าวตองแต่งแล้วนะครับ เขารวยแล้วนะ ตัวเราเนี่ยก็ต้องรอของนะครับค่อนข้างเยอะเลย ก็ค่อยๆฟาร์มไปครับ รีบหน่อยก็ดี แล้วเหมือนจะมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านครับ โอ้โห แบบนี้ มันจะรอดได้ยังไงครับเนี่ย ไม่สนใจแก๊กครับ ตอนนี้ก็ต้องสนแล้วแหละ ดูมัน ดูมัน แล้วอเลสเตอร์ เอาล็อกผมแล้วปล่อยผมอย่างนี้ ล็อกแล้วปล่อยเอาแล้วโดนดึง โห ยังดีรอดมาได้นะครับ แต่เพื่อนเราไม่น่ารอดนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอดเหรอ รอดว่ะทุกคน เลนล่างก็โดนลิงหลอยนะครับ เล่นลำบากมากเลยเกมนี้ ยิ่งเจอตัวต้นเกมด้วยนะครับ แถมตัวเรานี่โคตรจะ late เลย เราก็ฟาร์มหาเงินไปนะ แล้วช็อตนี้อเลสเตอร์โดน อเลสเตอร์หน้าตาแปลกๆวันเดอร์นี่หว่า ผมพูดผิดทุกคน เอาเป็นว่าได้อยู่ เอาแล้วโดนดึงอีกแล้ว โอ้โห ผมโคตรเหนื่อยกับแก๊กเลยทุกคนเกมนี้นะ ผมก็แยกมาทำเลนแยกมาหาเงินนะครับ ว่าจะกลับไปหาเพื่อนแต่ตอนนี้ ขอแวะนิดนึง นี่ เราปิดให้เพื่อนครับทุกคน โอ้โห ผม skill ว่าวอ่ะ โอ้โห แล้วมันมาสอง มาสองยังไง แล้วช็อตนี้ต้องไหลแล้วครับ ไหลไปตาย เกิดมาก็ฟาร์มก่อนนะครับ ผมแทบไม่ได้ฟาร์มเลย เฮ้ย แล้วลิงมันเอาไงอะ ทำไมไม่เอาให้สุด ไปไหนน้องชาย โอ้โห เรียบร้อยเลย skill 2เข้าหามังกรแบบนี้ เขินเลยอะ แล้วยังไงครับแวน ผมเปิด ulti ยัดเลยนะ เรียบร้อยครับ ทีมเราอยู่เยอะกว่านะครับ แล้วเห็นอะไรแวบๆอีกแล้ว ลิงยังไม่กลับเลย ยังไง เฮ้ย ผมโดนดูดอีกเหรอ ระยะมันไกลจังวะทุกคน
ช่วยดูถอย
ควร nerf นั่นแหละแก๊กเนี่ย
อลิส
แล้วมันจะจบแค่นี้หรือเปล่าครับ วันเดอร์ เข้ามาลึกขนาดนี้ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
ในของเราถูกโจมตี
โหเกือบตาย ยังไม่จบนะทุกคน ก็คลิปไหนเดี๋ยวผมรีวิวสกินนะ ผม ขออนุญาตลงหมดนะครับ แพ้ชนะไม่สนนะ ผมเหนื่อยกับการที่ต้องเล่นตัวที่ตัวเองแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเกมนี้ เอาเฮ้ย แล้วลิง ยังไง เปิดเขาเราตายครับ นี่แหละครับ นิยามว่าเปิดก่อนได้ปูด แต่ว่าเกมนี้นะครับ น่าจะพลิกกลับมาชนะได้นะ ขออนุญาต spoil ก็ทำเลนไปก่อนนะ ตอนนี้ผมเนี่ยเริ่มจะมีของแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอา dark นะ ที่จริงทีมเขาเนี่ยน่าจะเอา dark มากกว่าทีมเราอีกนะครับ แต่เขาเลือกไปเอามังกรนะ ได้ dark เนี่ยมันจะได้ขึ้นบ้านได้ง่ายๆนะครับ ผมไม่กล้ากับวันเดอร์นะครับ ดูดิ โคตรแรง ผมไม่กล้ากับวันเดอร์นะครับ ไม่กล้าแต่วิ่งใส่นี่คืออะไรครับ งงไหมครับอ๋อแล้วช็อตนี้ ปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ โดน combo เดียวหายเลย คือ เราไม่เปิด ulti ก็ฆ่าได้นะ แต่ว่าผมกลัวว่าจะโดน ลิงมันสวนนะครับ ถ้ามันสวนเนี่ยผมอาจจะตายไปพร้อมกับมันก็ได้นะครับ ก็เลยเปิด ulti ไปก่อนนะ late game ulti แล้วก็ cooldown ไม่ได้นานมากนะครับ ไปเป็นตัว late นะ ก็เหมือนว่าตอนนี้เกมจะสูสีแล้วนะครับ ป้อมเราก็ เหลือป้อมหนึ่งครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็ ไม่น่าแปลกนะครับ เพราะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะทุกคน ไหนป้อมกูวะ
Can you accept such
แล้วช็อตนี้ลิงจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่า เอาอเลสเตอร์ก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห มันทั้งล็อกทั้งดูด โอ้เมื่อกี้ผม skill หนึ่งว้าวอะทุกคน ถ้าผม skill หนึ่งโดนนี่อเลสเตอร์น่าจะตายแบบไม่ทันได้จับนะ ยังไง โอเมนกับลิง จูกันไปจูกันมา สรุปคือรอดนะครับ <laughs> ทีมผมเนี่ยมันทีมโคตร late เลยนะ ต้นเกมก็อย่างที่เห็นครับ โดนยำเป็นขี้เลย เอาแล้วโดนดึง carry โดนดึงแบบนี้จบบ้านได้หรือเปล่าวะเนี่ย เอาแล้วโอเมนเราหันไปสวนล็อกลิงครับ เรียบร้อย สุดยอด ชนะเฉยเลยทุกคน ก็สำหรับการรีวิวสกินเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้โฟกัสเลยใช่ไหมครับสกิน เพราะมันมีก็เหมือนไม่มีนะครับ มันเปลี่ยนแค่ในส่วนของโมเดลนะทุกคน มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะครับ เกมนี้ผมก็ได้ MVP ด้วยนะ
We mend errors.
ก็ถ้าใครดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ แต่ถึงดูไม่จบก็กดด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ